โหยวันนี้ต้องไปจดทะเบียนที่กรมที่ดินจะยุ่งยากหรือเปล่าเนี่ยช่วงโควิดด้วยสิไม่อยากเจอคนเยอะเลยอะเบิร์ต
อืม ไม่ต้องกังวลไปพี่อูรู้ไหมว่าตอนนี้กรมที่ดินน่ะเขามี อี คิว Lands Application นะเป็นแอปพลิเคชันที่ใช้สำหรับการจองคิวเพื่อขอยื่นจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรมรวมไปถึงการรังวัดทางอินเทอร์เน็ตด้วย
อืม หรอหรอ
ใช่เท่ากับว่าเราเนี่ยสามารถจองคิวล่วงหน้าได้เลยโดยที่ไม่ต้องไปเสี่ยงที่จะเจอคนเยอะๆโควิดอ่ะพี่อูก็รู้ใช่ไหมแล้วตัวแอปพลิเคชันอะยังมีบริการอื่นๆอีกมากมายเลยนะอืมลองไปดูลองไปดู
อืม เออฟังอย่างเงี้ยก็โล่งอกงั้นเดี๋ยวเราไปจองคิวก่อนเลยแล้วกัน
ลองดูลองดู
ใช่แล้วล่ะครับ เพราะกรมที่ดินได้มีการออกแบบพัฒนาแอปพลิเคชัน ที่สามารถทำให้การทำธุรกรรมเกี่ยวกับที่ดินกลายเป็นเรื่องง่ายๆ ไม่ยุ่งยากอีกต่อไป โดย SmartLands คือแอปพลิเคชันที่สร้างขึ้นมาเพื่อให้บริการประชาชนเกี่ยวกับธุรกรรมที่ดินทุกประเภท ด้วยการใช้งานผ่านมือถือสมาร์ทโฟน สามารถตอบโจทย์ได้ทุกมิติของการใช้งาน โดย SmartLand มีฟังก์ชันการใช้งานที่รวบรวมเรื่องที่ดินไว้ในแอปเดียวกว่า สิบห้า ฟังก์ชันการใช้งาน ทั้งสารานุกรมที่ดิน การนัดจดทะเบียนล่วงหน้า Land Map ตรวจสอบราคาประเมินที่ดิน การค้นหาที่ตั้งสำนักงาน การคำนวณภาษี ขั้นตอนการทำธุรกรรมที่ดิน การค้นหาข้อมูลนิติบุคคลจัดสรรที่ดิน การค้นหาประกาศที่ดิน การเข้าถึงเว็บไซต์กรมที่ดิน การร้องเรียนร้องทุกข์ การติดต่อผ่านระบบไลน์ ข่าวสารการจัดซื้อจัดจ้าง ระบบตอบถาม และตรวจสอบค่าใช้จ่ายในการรังวัด
กรมที่ดินเนี่ยเป็นกรมที่ทำงานบริการ ในเรื่องการทำธุรกรรม การรังวัดต่างๆนะครับให้กับประชาชน ภายใต้สถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นเนี่ยกรมที่ดินเนี่ยไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับในการที่จะดูแลพี่น้องประชาชน พร้อมกับดูแลพนักงานของเราเอง เราได้มีการดำเนินงานพัฒนาแอปพลิเคชัน เพื่อที่จะทำให้ประชาชนเนี่ยมีความสะดวก สบายนะครับปลอดภัยนะครับเว้นระยะห่างทางสังคม เราได้พัฒนาแอปพลิเคชันหลักขึ้นมาชื่อว่า SmartLand ท่านจะรู้เรื่องทุกเรื่องเกี่ยวกับกรมที่ดิน และใน Application SmartLand เนี่ยนะครับจะมี Application ลูกอีก สิบแปด เรื่อง ซึ่งเราจะให้บริการประชาชนในช่วงโควิด โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงโควิด สิบเก้า เนี่ยเราได้ พัฒนาระบบ อี คิว Land อี คิว Land ก็คือระบบการนัดทำธุรกรรมนิติกรรมล่วงหน้าหรือรังวัดล่วงหน้าให้กับประชาชน เพราะนั้นเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ทำให้เกิดความสะดวกนะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็ทำให้ประชาชนเนี่ยตรวจสอบการทำงานเกิดความโปร่งใสในการทำงานของเจ้าหน้าที่ได้ นะครับ นี่เป็นเรื่องที่กรมที่ดินเนี่ยเราให้ความสำคัญไม่เพียงแต่การป้องกันโรคติดต่อโควิด สิบเก้า เท่านั้น แต่ยังทำให้ระบบของกรมที่ดินของเราเนี่ยนะครับ ข้อที่หนึ่งเลยโปร่งใส ข้อที่สองตรวจสอบได้ ข้อที่สามประชาชนมีความรู้เท่าทันเจ้าหน้าที่กรมที่ดิน นะครับ เมื่อเป็นระบบอย่างนี้เกิดขึ้น การที่เจ้าหน้าที่จะใช้ดุลพินิจในทำเรื่องต่างๆเนี่ยก็จะหมดไปนะครับ นี่คือสิ่งที่เป็นผลพลอยได้เกิดจากการพัฒนาระบบในช่วงโรคติดต่อเนี่ยโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นนะครับ กรมที่ดินก็จะได้พยายามพัฒนาระบบเนี้ยให้เติบโตมากยิ่งขึ้น ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ทำให้ประชาชนสะดวก สบาย ปลอดภัย และลดค่าใช้จ่ายครับ
ทั้งนี้ก็เพื่อตอบโจทย์การใช้งานด้านการให้ข้อมูลที่ดินที่มีความสะดวก รวดเร็ว ถูกต้อง และสามารถตรวจสอบได้ สามารถดาวน์โหลด Application SmartLands ได้ฟรี ทั้งโทรศัพท์ที่ใช้ระบบปฏิบัติการ iOS และ Android เพียงพิมพ์คำค้นหาว่า SmartLands ใน App Store หรือ Play Store แล้วกดติดตั้งก็สามารถใช้งานได้ทันที